สวัสดีครับเพื่อน วันนี้พาเพื่อนมาเที่ยวแสมดำนะครับ มาตกปลาบ่อนะครับ มาตกปลาช่อนนะครับ ไม่รู้จะเป็นไงนะครับ ติดตามรับชมกันนะครับ ดู เงาเงานิดนึงนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะมีตัวมากน้อยนะครับ โอเคนะครับ
ไม่เหนื่อยโม่
อ่าประเดิมมาแล้วครับหนึ่งตัวครับ ชื่ออะไรครับ
โอครับ
ชื่อโอนะครับ โอ้ไซโลครับ ตัวสวยครับเพื่อน ไปดูตัวต่อไปนะครับ มาแล้วครับเพื่อนตัวแรก ตัวสวยครับเพื่อนโลกว่า ไม่เป็นไร ลากเลย โอ้ยโลกว่า
โอ้ได้แล้ว
ตัวสวยตัวสวย
ครับ ไหนสวยเลยโอ้โห
ตัวสวย
ครับ
ติด คันมันใหญ่สู้ได้
ใช้ ครับ
ตัวแรกของผมเพื่อน โลครึ่งได้ครับ ตัวสวยนะครับ สมบูรณ์ครับ เดี๋ยวดูตัวต่อไปนะครับ นะครับน้องมาอีกตัวแล้วครับ ฝีมือครับเหยียบปลอม โอเคครับ เอฟ ซี เด็กๆเยอะ เด็กๆชอบตกปลาเยอะเดี๋ยวนี้ <laughs> โหนึกก็ไม่โดนนะเพื่อนมันกระตุกนิดเดียวจริง กระตุกนิดเดียวผมนึกว่าปลานิลเกี่ยวปลานิล
โอ้ยเต็มคอดี
ของเราคันใหญ่ โอ้โลได้ สวยเลยเพื่อนตัวที่สองได้แล้วได้แล้วขอบใจมากน้อง
ก็ไซส์เดียวกันหมดเลยนะ
ใช้สวย
เออสวยๆไปแต่ตัวสวย
เอ้า ครับเพื่อนๆตัวที่สองครับของผม โลได้ครับ ดูตัวต่อไปครับ
นั้นไอเดีย
เฮ้ย ถ่ายได้วะ ขึ้นยัง ถ่ายได้นะ ถ่ายได้นะ อ๋อตัวย่อมหน่อยครับตัวนี้
กัดก็ดีอยู่พี่
กัดกระดีกระดีเล็ก อ๋อโอเคครับ ชื่ออะไรครับ
ขี้เกียจครับ
อ่า ได้แล้วครับ สมบุกสมบันหน่อยเพื่อน ปลามันบางครับปลาเก๋าด้วย คนเข้าเยอะครับ ตัวเมื่อกี้นะครับ
ตัวเมื่อกี้ครับ
ที่ที่ขึ้นมาเมื่อกี้นี่ครับ ไซส์สวยครับแปดเก้าขีด เกือบกิโล บ่อนตกข้าวครับไม่รู้จะสูไปถึงเปล่าเพื่อนตัวใหญ่ครับ โดดผางผางๆเลย ตัวใหญ่ครับ คันมันสูง คันมันสูงครับ คงอีกนาน โอ้น้องเบนนะครับ เดินออกไปข้างนอกครับ โอ้โหได้ปลาช่อนป๊อกมาครับสองตัว
เนี่ย ไปแล้วคือร้านเลยจัด
ตักขึ้นว่าแม่งตัวนี้ต้องมีแบบสองโลกว่าแล้ว สองโลกว่า
ผลงานพี่ปิ๊กนะครับ
ไอ้ยัดแก้ว่าเห็นหัวโอ้ยแม่งเหี้ยสองโลกว่า
กี่ตัวพี่ กี่ตัว
หกตัว
หกตัว โอ้ยดูตัวเพื่อน หลากหลายไซส์นะครับ
ปล่อยตัวหนึ่ง
อ่า นี่ของน้องหมูนะครับ ดูตัวดูตัวก่อนครับ น้องหมูครับ ไปฟันมาฝั่งนู้นครับเพื่อนดู สองโลนะครับ น่าจะร่วมอ่ะ
กระติกไหนของใคร
อาจจะได้เลยนะครับ
นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ใหญ่หน่อย
ครับผม
พลิกพลิก
พอได้กันนะครับ แต่ไม่เยอะนะครับ ปลา
เฮ้ยพี่ชาย
ไม่หนาครับค่อนข้างจะเคี่ยวด้วยครับ
ไอ้กบปล่อยนะ
ครับ ตอนนี้ก็เลิกแล้วนะครับ เย็นแล้ว ไปดูผลงานของเพื่อนๆกันนะครับ วันนี้มากันร่วมสิบคนนะครับ กลับไปก่อนนะครับ ปลาไม่ค่อยดีเพื่อนๆ แต่ก็พอได้กันนะครับ บางคนนะครับ บางคนก็ไม่ได้ครับ อันนี้ของใครอ่ะ แขกแขกชูหน่อยของใครเอ่ย
ใช่ใช่ของใครดูหน่อย
อันไหน
ของผมก็กลับไปแล้ว
แหมนี่ของใครนะครับ อันนี้ของใคร
อันนี้ของพี่บ่าวครับ
ครับ
อ่าอีบ่าวอ่ะชูปลาหน่อย ชูโชว์เพื่อนหน่อย อ่า โอเค
เหนื่อยเหนื่อยวันนี้เหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อยครับ ปลาบางครับ ปลาเขี้ยวด้วย อันนี้ของใครเอ่ย
ของหมูหมู
ของพี่เบนซ์
อ่าเบนอ่ะแขกชูก็ได้ มาได้ตัวใหญ่ตอนหลังนะครับ น้องเบนนะครับ เดี๋ยวจะมีอีกท่านนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่า อันนี้ของน้องหมูนะครับ ได้กี่ตัวครับ
สองตัวครับ
สองตัวของใหญ่นะครับ โอเคนะครับ ทริปนี้ก็มาร่วมสิบคนนะครับ ก็พอได้กันนะครับ บางท่านนะครับ บางท่านก็ไม่ได้ก็มีนะครับ ตามสภาพแล้วเพื่อนๆ <laughs> ตกปลาธรรมชาตินะครับ โอเคนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ